การนำจุลินทรีย์มาใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร
บี ซี จี Economy Model เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด กระจายโอกาส กระจายรายได้ และนำความมั่งคั่งไปสู่ชุมชนในท้องถิ่นอย่างทั่วถึง นำพาประเทศไทยก้าวข้ามกับดักประเทศรายได้ปานกลาง ไปสู่ประเทศรายได้สูง และมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน บทบาทของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมภายใต้กรอบเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งมักนำมาใช้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร เช่น ยีสต์ ยีสต์เป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการผลิตเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ เช่น เบียร์และเหล้า เชื้อราใช้ผลิตอาหารและอาหารเสริมเพื่อเพิ่มรสชาติ เช่น ซีอิ๊ว เต้าเจี้ยว น้ำปลา น้ำส้มสายชู แบคทีเรียในแลคโตบาซิลลัสใช้ในการผลิตนมเปรี้ยวทุกชนิด หรือในกระบวนการหมักของผลิตภัณฑ์อย่างกิมจิ บทบาทของจุลินทรีย์ การผลิตอาหาร จุลินทรีย์ถูกนำมาใช้ในการหมักอาหารหลากหลายชนิด เช่น ชีส โยเกิร์ต และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง การหมักช่วยเพิ่มรสชาติ คุณค่าทางโภชนาการ และอายุการเก็บรักษาของอาหาร การเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ เช่น การเพิ่มโปรไบโอติก จุลินทรีย์โปรไบโอติก ช่วยในการปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ส่งผลดีต่อสุขภาพทางเดินอาหารและระบบภูมิคุ้มกัน การพัฒนาอาหารให้ปลอดภัย การควบคุมเชื้อโรคจุลินทรีย์ บางชนิดสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคในอาหาร ช่วยเพิ่มความปลอดภัยของอาหารได้ และการผลิตสารกันบูดชีวภาพ จุลินทรีย์สามารถผลิตสารกันบูดชีวภาพจากธรรมชาติ ช่วยยืดอายุการเก็บรักษาอาหาร โดยไม่ใช้สารเคมีได้
การใช้ประโยชน์ ตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ในอุตสาหกรรมอาหาร ภายใต้กรอบเศรษฐกิจ บี ซี จี เช่น การผลิตโปรตีนจากจุลินทรีย์เพื่อเป็นอาหารทางเลือก การใช้จุลินทรีย์ในการหมักเศษอาหารเหลือทิ้ง เพื่อผลิตเป็นปุ๋ยชีวภาพ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพจากจุลินทรีย์ การใช้จุลินทรีย์โปรไบโอติกในผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ การใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหาร และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ แต่ยังมีส่วนช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมอาหารอีกด้วย
ตัวอย่างผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ เช่น สับปะรดและมังคุด เกิดจากการหมักผลไม้ น้ำและจุลินทรีย์เข้าด้วยกัน จนแปรสภาพกลายเป็นกรดน้ำส้ม สีของน้ำส้มสายชูหมักจึงเป็นสีน้ำตาล และมีตะกอนตามธรรมชาติอยู่ เนื่องจากไม่มีการผ่านความร้อนหรือการกรอง จึงทำให้ยังมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายหรือที่เรียกว่าโปรไบโอติก ซึ่งมีส่วนช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ช่วยในการขับถ่าย ควบคุมปริมาณเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในระบบย่อยอาหาร
ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ไข่เหลวพาสเจอร์ไรซ์จากโปรตีนพืช มักทำจากถั่วเหลืองหรือถั่วลันเตา โดยผ่านกระบวนการสกัดโปรตีนพืช เพื่อให้ได้โปรตีนที่มีคุณสมบัติคล้ายกับไข่จริง จากนั้นจะทำการพาสเจอร์ไรซ์เพื่อยืดอายุการเก็บรักษา และทำให้ปลอดภัยสำหรับการบริโภค กระบวนการนี้จะรักษาคุณค่าทางโภชนาการ และสามารถใช้แทนไข่ในการทำอาหารได้ ซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับผู้แพ้ไข่
ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์โปรตีนจากเส้นใยเห็ด จะผลิตจากไมซีเลียม ซึ่งเป็นเส้นใยของเห็ด เมื่อได้เส้นใยจากเห็ดแล้ว จะใช้เทคโนโลยีการหมัก หรือการอัดรีด เพื่อให้มีเนื้อสัมผัสเหมือนเนื้อสัตว์ จากนั้นจะปรุงรสและขึ้นรูป ให้คล้ายเนื้อสัตว์จริง พร้อมนำไปใช้ทำอาหารต่างๆ และโปรตีนจากเส้นใยเห็ดจะมีโปรตีนสูง มีไขมันต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอล และทำให้ย่อยง่ายค่ะ